ด้วยนะจ๊ะ
เอาไปให้เจ้านายเลยนะจ๊ะบัวได้อย่างยาก
วันนี้วันด
วันีนี้วันดีของข้า
ลูกมาขอขมาต่อแม่พระ
วัน
ย่า
คงค
ดี
หัวหนูจะ
า
ลูก
แล้ว
ขอขมา
ต่อแม่พระคงคา
ต่อแม่พระคงคา
ค่ะ
ที่ลูกได้ดื่มได้กินได้อาบ
ที่ลูกได้
ได้
ได้ใช
ได้
ที่ลูกได้
้
กิน
อื่มได้กิน
ได้ที่ลูก
และขอให้ลูกปลอดภัยจากโรคร้ายของโควิด
ได้อาบได้กิน
ขอให้ลูกได้ร้ายกับโควิด
ขอให้ลูกร้าย ขอลูกให้ปลอดภัยจาก
ในโลกใบนี้
มันลงไปได้ไหมพี่นาย พี่นายลงไปตรงนี้ก่อน
ลูกปลอดภัยจากโควิด
ลง น้องจ๋าหยุดเดี๋ยวก่อน พี่นายวางไป ลอยให้เขาลอยไป พี่นายยืนมาน้องจ๋าพี่นายยืนอยู่ตรงนี้แหละน้องจ๋ามาตรงนี้ ยกใส่หัว
เดี๋ยวนะหนูขอทำให้ไฟมันติดก่อน
เอาวางก่อน วางลงพี่นายอย่าลงไปกลัวดินมันหลวม ดินมันแน่นอยู่ดิ ไปเนอะวันนี้วันดี เอาทุกข์เอาโศกเอาโรคเอาภัย อย่าลงไปพี่นาย ไปแล้วสองพี่น้องลอยละตอมละแตมอย่าไปใกล้นักมันลึกนะลูก
มันเบือนกันใช่ไหม
ใช่